กผมอ่ะอยู่กับยายอยู่ที่จังหวัดอุดร ก็คือเด็กๆเขาก็นอนอยู่ในบ้านที่ที่เห็นในคลิปก็คือน้องน้องชายกับน้องสาวผม แล้วก็คนเด็กคนเล็กๆสองคนน่ะคือลูกสาวผมสองคน
เป็นภาพจริงก็จะถ่ายคำคนแค่ภาพครับจริงๆไม่เป็นหนึ่งพ่อแม่ลูกกับน้องสาวสองคนนอนอยู่ในบ้านก็ปกติ อะไรคิดทำไมนะมันมีอะไรที่น่ากลัว อ๋อวัวเดินเข้าบ้านว้ายวัวแกมายังไงเนี่ย โอ้ดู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 ดีๆแกมาได้ไง
หยุดพูดไม่ได้นะตั้งเป็นเออเป็นไปไปเลย
ว้ายแก ไม่ได้ต้องแชร์นะ ไอ้วัว ทำทำไม่ได้ ดูสิดิครับเชิญ โอ้ย ไอ้วัว เห็นทำแบบนั้นขนาดนี้อืมไฟวัวมันเข้าบ้านได้ยังไงไปฟังเลยครับ
ก็นอนเล่นกันธรรมดาแต่ที่บ้านอ่ะเอ่อชอบเปิดประตูทิ้งไว้หน้าบ้านเงี้ยครับอันนี้คือครั้งแรกเลยที่แบบมีวัวตัวใหญ่เดินเข้ามาทะลุจากหน้าบ้านไปหลังบ้านเลย ไม่ใช่ครับวัวใครไม่รู้ครับ แต่อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เดินทะลุไปเฉยเลยก็มีเหยียบเหยียบกระมังนิดหน่อยแล้วก็เดินออกหลังบ้านไป ข้างหลังบ้านมันก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะที่มีแบบทุ่งหญ้าเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับใช่ถ้าเหตุการณ์นี้ถ้ามันเป็นแบบหมาบ้าหรือมันจะเป็นคนร้ายเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวไงฮะเป็นอุทาหรณ์ไว้เผื่อใครชอบเปิดประตูบ้านทิ้งไว้แล้วมีเด็กๆเงี้ยครับตอนตอนนั้นคุณยายอยู่ในห้องครับอ่าน้องสาวก็เลยลุกขึ้นมาว่ายายอย่าเพิ่งออกมาเพราะกลัวเปิดเข้ามาเดี๋ยวกลัวจะเข้าไปในห้องอีก